สวัสดีครับ Dcar on YouTube ครับ วันนี้ Dcar on YouTube นะครับ ยืนอยู่ที่สนามทดลองขับขี่รถขับเคลื่อนสี่ล้อของ Ford นะครับ โดยวันนี้ Ford เชิญเรามาที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่สนามออฟโรดเฉพาะกิจที่ Ford สร้างขึ้นมาเพื่อให้เราได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมทดสอบสมรรถนะของ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับ ซึ่งเจ้า Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ตัวนี้นะครับ ได้มีการปรับปรุงสมรรถนะรวมทั้งใส่เทคโนโลยีต่างๆ มากมายลงมานะครับ เอ่อ ลักษณะใกล้เคียงกับ เจ้า รถออฟโรดคันเก่งของ Ford นะครับ อย่าง Raptor นะครับ โดย Ford เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้นะครับ ใส่เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ที่มีแรงบิดถึง ห้าร้อย นิวตันเมตรมาให้ และทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ พร้อมกับระบบการช่วยขับขี่นะครับ ที่เป็นระบบทันสมัยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบหย่อนตัวลงเนินหรือไต่พาตัวไต่ขึ้นทางลาดนะครับ ซึ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปทดสอบสมรรถนะกันในตัว รถจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถกันครับว่ามีความสวยงามอย่างไรและมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวตามไปดูครับ ครับนั่นคืออีกหนึ่งบททดสอบนะครับกับเจ้า Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้นะครับต้องยอมรับนะครับว่า Ford ทำรถขับเคลื่อนสี่ล้อออกมาคันนี้นะครับออกมาได้สมบูรณ์แบบมากนะครับด้วยการบรรจุเอาเทคโนโลยีต่างๆนะครับใส่เข้ามานะครับแล้ว Ford เป็นโดยเฉพาะระบบของการหย่อนตัวลงทางลาดนะครับ Ford เป็นเจ้าเดียวในรถขับเคลื่อนสี่ล้อในบ้านเราที่ขายอยู่ตอนนี้นะครับที่ คนขับสามารถปรับความเร็วของการหย่อนตัวลงทางลาดได้ด้วยตัวเองนะครับที่สำคัญนะครับโดยองค์รวมของ รถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้นะครับทำได้สมบูรณ์แบบนะครับไล่ไปตั้งแต่เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเอ่อสองร้อยสิบสาม แรงม้ากับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ สิบ สปีดนะครับเอ่อเจ้าช่วงล่างนะครับผมคุยกับวิศวกรนะครับได้ความว่า ถูกปรับเซตมาใหม่ทั้งค่าความเป็นสปริงและช็อคอัพที่เป็นแบบ monotube ขนาด สอง นิ้วของ Fox นะครับ ด้านหลังจะมี sub tank นะครับส่วนระบบการส่งกำลังนะครับที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับจะเป็นการปรับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยไฟฟ้านะครับด้านหน้าเวลาเราขับออฟโรดนะครับ ล้อคู่หน้าจะจับด้วย traction control ส่วนล้อคู่หลังนะครับจะจับด้วยระบบ diff lock นะครับทำงานสัมพันธ์กันได้เป็นอย่างดีนะครับ ระบบเกียร์นะครับการบังคับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับให้วงเลี้ยวที่แคบนะครับช่วงล่างที่ทำงานระหว่างโช้คกับช่วงล่างสปริงเนี่ยทำงานร่วมกันได้อย่างสมดุลนะครับช่วยให้การขับรถขับเคลื่อนสี่ล้อในทางออฟโรด ใน Ford เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้นะครับเป็นไปได้อย่างง่ายดายและสนุกสนานนะครับทางที่เราคิดว่ามันจะไปไม่ได้หรือค่อนข้างจะขับลำบากกับการขับรถขับเคลื่อนสี่ล้อคันอื่นนะครับด้วยแรงบิดที่สูงนะครับของรถคันนี้นะครับ Walking Speed สามารถพาคุณผ่านทุกอุปสรรคไปได้อย่างสบายมากเลยครับและฝากไว้ด้วยครับกับรถขับเคลื่อนสี่ล้อ ใหม่ล่าสุดของ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ คันนี้ครับสำหรับ Dcar on YouTube นะครับเทปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเอาไว้ว่าเรามีโอกาสยืมเจ้าคันนี้มาทดสอบแบบเต็มระบบ อีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะรายงานอย่างละเอียดถึงจุดต่างๆและภายในคอนโซลการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเทปนี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ